เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดู หมา เซเลบนอน ในห้องกันนะคะ ห้ามเสียงดังนะ เดี๋ยวแสนดีตื่น อุ๊ย นอนปากเป็นจิ้งจกเลย ฮัลโหล
น้อง
น้องนอนแล้วเหรอ แหม วันนี้เหมือนรู้ว่าจะมีกล้องมาถ่ายนอนสวยเชียวนะ นอนสวยเชียวนะไม่นอนอ้าแล้วหรอ น้องไม่นอนอ้าแล้วหรอ ดูห้องนอนน้องสิทุกคน น่านอนไหม
มีตุ๊กตาเต็มไปหมด
โอ้ยเหมือนกับห้องนอนเด็กเลยมีตุ๊กตาเต็มเลยไหนอวดตุ๊กตาหน่อยได้ไหมตัวไหนของหนูตัวนี้ของหนูค่ะเห็นไหมในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็น
น้องเขาเรียกพี่หมี
ไม่ค่อยเห็น
แสนดีเลียพี่หมีใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมนะคะ จะนอนแล้วยังจะนอนแล้วเหรอ พี่เมย์มากวนหรือเปล่า มากวนหรือเปล่าดูทำหน้า
อืม
พี่เมย์กับพี่ปังไม่ได้มากวนใช่ไหมเนาะ พี่ปังขอเข้าไปนอนด้วยได้เปล่า ได้เปล่า อุ้ยหวงเลย
หวง
ใครเขาจะเอาของรอน ใครเขาจะเอา
โหพี่ปังเข้ามานั่งได้สบายเลยอะ
ทำไม หวงเลยเหรออันนี้หมีตัวโปรดของน้องเลยนะเนี่ย
อืม
เห็นนอนกอดทุกคืนถ้าคืนไหนเราเอาออกไปเล่นข้างนอกใช่ไหมแบบเขานอนอยู่ในกรงแล้วเรารับออกไปเล่นข้างนอกในห้องนะเขาจะคาบหมีไปด้วย
อืม
คาบไปนั่งในห้องด้วยใช่ไหม
นี่มีตัวใหญ่
ใช่ไหม หมีของน้องเหรอ โอ้ยรักพี่หมีเหรอ เออรักหมีมากเลยเรารัก
พี่ปังนอนกับแสนดีได้ไหมเนี่ยในกรงเนี่ยโอ้โหกว้างขวางมากดูสิ
ให้ฟังนอนด้วยได้เปล่า ได้เปล่าแสนดี
เนี่ยน้อง พี่ปังขอนอนกับน้องได้ไหมในเนี้ย
ได้ไหม
ได้ป่ะนอนด้วยกันได้ป่ะ
ให้ปังนอนด้วยได้เปล่า
เนี่ยโอ้โหกรงอย่างใหญ่เลยพี่เมย์อยู่ข้างนอก <laughs> ได้ป่ะพี่ปังนอนด้วยได้ป่ะ
ได้มาโอ้โหห้องนอนตัวเองอะย้ายใหญ่
เอ
ไม่มีหมาตัวไหนห้องนอนใหญ่เท่านี้แล้ว
อ ดูพี่ปังยืดขาได้เต็มที่เลยเนี่ย
ตัวนิดเดียวดูสิ ตัวนิดเดียวห้องนอนใหญ่ๆอ่ะ
แล้วห้องนอนเขานะกลิ่นหอมปรับผ้านุ่มหมดเลยทุกตัว
นอนด้วยกันได้ไหม ได้ไหม ทำคอนเทนต์ได้ไหม1 วัน
เอาป่ะ
อยู่ในห้องแสนดี1 วัน
ได้ไหม
อยู่กับแสนดี1 วันในกรง
น่าอ่ะตบตบตบคว่ำเลย
ทำไมอะขู่อะไรอะขู่หมีแน่เลย
ห่วงหมี
ขู่หมีหรือเปล่าเธอลองจับหมีมาสิ เขาห่วงหมี
นี่ไง ไม่ใช่ห่วงทรีตนี่ไง
อ๋อ แสนนั่นมันไม่ใช่กระดูกจริงสักหน่อยแต่มันห่วงอะไรขนาดนั้นล่ะ จ๊ะ จ๊ะ นอนด้วยได้เปล่า ให้พี่เมย์นอนด้วยได้เปล่า ได้ไหมแสนดีพี่เมย์นอนด้วยได้ไหม สลับกันเดี๋ยวพี่เมย์นอนกับแสนดีก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แสนดีขึ้นไปนอนกับพี่เมย์กับพี่ปาโอเคไหม เอาเปล่า เอาเปล่านอนด้วยกันได้เปล่า โอ้ยห่วงเหรอ ห่วงกระดูกเหรอ กระดูกอันนี้แสนดีกินได้นะคะทุกคนเพราะว่าเป็นกระดูกที่ FC ส่งมาให้เป็นกระดูกที่กินได้กัดได้ ย่อยได้ อาจารย์งงเหรอ
น้อง โอ้กรงน้องใหญ่มากเลยนะใหญ่มากจริงพี่ปังแบบนี่ขาพี่ปังได้
ใช่ เราเอา topper มาปูนอนได้เลยนะ
เนี่ยวางนี้ได้เลยอ่ะ
เพราะว่าแสนดีเขาก็เป็นหมาสะอาดและยายสมอาบน้ำให้บ่อยมากเลยอ่ะ
ในห้องเขากลิ่นปรับผ้านุ่มหอมมากเลยนะคะทุกคน
น่านอนสุดๆเลยอ่ะที่นอนน้องน่านอนสุดๆเลยอ่ะ ให้พี่มาเข้าไปด้วยได้เปล่า
เนี่ยเข้าได้ไหมเข้าทุกคนเลยได้ไหมเข้าสองคนเลยได้ป่ะ
ได้ไหมแสนดีได้ไหม ง่วงแล้วน่ะเธอ
ง่วงอะดิ
ดูตาดิ
ดูตาน้องจี
เลิกมากวนกันสักทีได้ไหมเนี่ยฉันจะนอนเนี่ย งั้นไปแล้วนะ
นั่นไงนั่นไงถ่ายไม่ได้คือไม่ใช่เวลาทำงานอะ ฮะไม่ใช่เวลาทำงานอะ ใครห้ามอยู่
พี่บางแก้วเอาหมีเข้ามาเอาหมีเข้ามา พี่บางเร็วเร็วเฮ้ย
แป๊บนึงมือพี่บังมีอยู่แค่นี้ จ้องจ้องจ้อง อ่ะไป
ไปฝันดีนะแสน
ฝันดีนะ
นอนกับพี่หมีก็อุ่นแล้วเนาะเนาะ โอ้รักพี่หมีอันนี้จะเป็นของเล่นที่อยู่ในกรงเท่านั้นนะเขาก็จะไม่เคยออกไปข้างนอกเลย เขาจะแบ่งของเล่นข้างนอกก็อยู่ข้างนอกอยู่ในกรงก็อยู่ในกรง
คนละเซต
ในกรงเขาจะไม่ค่อยกัดจนพังเนาะไม่มีนุ่นหลุดละ ดูดิพี่แมวอ่ะไม่มีนุ่นหลุดละอยู่ได้ละ
ใช่
ในสมกระปะให้เราเรียบร้อย หน้าหายทุกตัว ฝันดีนะ
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย